ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ TS Online Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมีสาระกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับ สายการเล่นนะครับ ถามว่าจะอธิบายทำไม พอดีหลังๆมีผู้เล่นใหม่ ค่อนข้างถามกันมาเยอะนะครับ ก็จะได้อธิบายทีเดียว เพราะว่าคลิปเก่าๆก็ไม่ได้ทำไว้โดยรายละเอียดนะ คลิปจริงๆคลิปนี้พยายามจะอัดมาประมาณ ตั้งแต่ เกือบเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่า อาเพศเยอะเหลือเกินก็เลยอัดไปครึ่งคลิปแล้วก็มีปัญหาตลอดก็เลยไม่ได้อัดใหม่ที วันนี้ก็นี่คือการอัดรอบที่3มาเริ่มกัน อย่างแรกนะครับ สองสายการเล่นที่ถูกคนแบ่งแบบชัดเจนมากที่สุดก็คือสายปัญญากับสายโจมตี สายปัญญาก็อัพปัญญานำโจมตีก็โจมตีนำแค่นั้นแหละนะ ไม่แนะนำให้อัพ จะ create ขนาดอัพผสมก็ตามสบายแล้วกันแต่ผมก็บอกว่ามันไม่น่าจะ work นะครับ อ่ะงั้นมาดูกันดีกว่าว่าอะไรยังไง นะครับ อธิบายยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับธาตุไฟแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นสาย skill ที่เห็นชัดและมองง่ายมาก สายโจมตีอยู่ฝั่งซ้าย สาย INT อยู่ฝั่งขวา แล้วสาย INT จะแตกไปอีกทีว่า INT หมู่กับ INT เดี่ยว อันนี้คือชัดเจน นะครับ เพราะปกติสายโจมตีจะเป็น skill เดี่ยวอยู่แล้ว ไม่มี skill โจมตีหมู่เท่าไหร่นะครับ ส่วนสาย INT ก็จะมีจุดเด่นคือสามารถ skill กวาดนั่นเองนะครับ สามารถกวาดได้10เป้า นะครับ แล้วก็เป็น skill เดี่ยว แต่ว่าสาย INT skill เดี่ยวจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่ามันไม่สามารถ combo ได้นะครับ combo คือการออกไปโดดพร้อมกันกับคนอื่นหรือกับคุณนะ ส่วนสายธาตุดินก็ ดินนี่ก็ค่อนข้างจะชัดฝั่งซ้ายนี่ไป INT เลยนะครับ ฝั่งขวานี่มีตีหน่อยนึงแล้วก็เป็นลงมาต่อก็เป็น support อะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเพราะอย่างอื่นเอาแค่ธรรมดานะเดี๋ยวไปจุอะไรต่างหากไปศึกษากันเอาเองแล้วกัน เพราะว่าอธิบายหมดไม่ไหว น่าจะนานนะครับ โอเค ต่อไป มาอธิบายกันก่อนสองสายเนี้ยจริงๆ คือ ต้องบอกก่อนว่าอย่าไปยึดติด กับการที่ เล่น attack attack int คือ int อะไรมากนะครับ จริงๆ มันอยู่ที่วิธีการเล่น และการเข้าใจความเข้าใจของ skill นั้นๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า skill attack กับ skill int ต่างกันยังไง skill attack จะคิด attack คูณกับค่า มีค่าเริ่มต้นของ skill ครับ level skill อะไรพวกนี้แล้วก็คูณกับ attack ในอัตราส่วนที่ เท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วก็จะมีคิด int ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการอัพ int ก็ทำให้ skill โจมตี ได้แรงขึ้น แต่นิดหน่อยไม่ได้ถึงกับแรงมาก เพราะว่าคิด attack เป็น main int เป็นตัวเสริมนะครับ แต่จะไม่เหมือนแต่สาย INT จะตรงกันข้าม ผมเผลอเรียก INT อีกแล้ว สายปัญญาจะตรงกันข้าม เพราะว่าสายปัญญา คิดแค่ปัญญาเท่านั้น Attack เท่าไหร่ไม่คิด Attack 300 Attack 800 ก็ไม่ได้ทำให้ skill กวาดแรงขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ มันคิดแต่ค่า INT อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เราเลยจะได้ยินรู้จักกันอีกสายหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าไฮบริด นะครับ แปะไปก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกที สาย Attack เนี่ยนะครับ ส่วนมากชุดที่ สาย Attack จะแบ่งชุดง่ายๆ ออกเป็นง่ายๆ เป็นพวกของ quest หรือของกิจกรรมนะครับ ของ Attack ก็จะมีที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เป็นข้อมือฟ้าเลิศนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดก็กลายเป็น ดาบทรราชทลายนภานะครับ นะ หรือง่ายๆที่เขาเรียกกันว่าดาบผาสวรรค์นะครับ ชุดเนี่ยจะสามารถหาเป็นโลกาก็ได้หรือเกาะกำเจ้าก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้โลกาก็หาได้จากโค้ดหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ถูกมากนะครับ แล้วก็ หน้ากากลิง ถ้าเป็นเกาะอันนี้ก็ทำ quest ได้นะ เหมือนกันเหมือนกันไม่ต่างเท่าไหร่ ต่อไปหน้ากากลิงอันนี้สามารถทำ quest ได้นะครับ อันนี้สำหรับสายตีนะครับ ส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าก้าวมังกรนะครับอันนี้เป็นแปลว่าเป็นรองเท้าทองนพเก้า นะครับ ก็อันนี้ คือเซตตีของสายตีที่แบบว่า peak ที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าทำไมถามว่าถึงใช้ดาบผาสวรรค์ไม่ใช้ดาบ ดาบพวกโลกาล่ะหรืออะไรอย่างนี้ อธิบายดาบโลกามีตัวอย่างมาหาแป๊บนึง ไม่อยู่ งั้นดู สเตนี้ก็ได้ดาบมัน stat คล้ายกัน คือ มันจะเป็น Attack 31โจมตี4ครับ แต่อันนี้มันจะเป็น Attack 52 นะครับ สาย Attack ควรจะรู้สิ่งที่สาย Attack ควรรู้นะครับ Attack หลังมีผลมากกว่า Attack หน้า Attack หน้าคืออะไร Attack หน้าคือ Status Attack หลังคืออะไร Attack หลังคืออุปกรณ์สวมใส่การตีบวก ใช้ เซตการ์ด อะไรหลายอย่าง ทุกอย่างเป็นตัวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะส่งผลอย่างมาก มากมากมากกว่า status ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ถึงทำให้สายมีไฮบริดเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดกันต่อ อันนี้คือสาย Attack ที่ดีที่สุด ถามว่าทำไมดีที่สุด เพราะว่ามันมีค่า critical ที่สูงนะมีค่า critical ครับ หมวกบวกคี12 เสื้อบวกคี8อาวุธบวกคี9อันนี้จะน้อยกว่า อันนี้นะอันนี้จะเป็น 12 แต่อันนี้จะเป็น 9 แต่ว่า Attack ได้สูงกว่า ลด 3%สูงกว่า รองเท้าคีอีก 10แล้วก็ ไออันนี้เป็นตาจอมทัพนะครับ บวก28 หรือใครจะไปทำหยกมาใส่อะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือเซต Attack ที่ตีที่แรงที่สุดนะครับ แต่ว่าถามว่า เอ้าพี่ แล้วทำไมเขาถึงซื้อฟ้าใสกันไปล่ะ ฟ้าใสเนี่ยนะครับ เซตฟ้าใสเนี่ยจริงๆมันเหมาะกับการเอาไว้ใช้การเก็บเลเวล มากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่เซตคิเก็บเลเวลกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะอธิบายคลิปอื่นแล้วกันนะ อันนี้มัน นอกเรื่องนะครับ ส่วนมากการเก็บเลเวลเขาจะใช้พวกเซตฟ้าใสนะครับ หรือ Attack ที่มันไม่มีค่าคีอยู่ในชุดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ EXP มันนิ่งนะครับ เราสามารถควบคุม EXP ได้อย่างง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือฟ้าใสส่วนมากจะใส่ในการเก็บเลเวล นะครับ แต่เซตออกงานจริงๆ ส่วนมากจะเป็นเซตประมาณนี้เซตคีนะครับสำหรับสายโจมตีนะครับ ต่อไป สาย INT สาย INT ส่วนมาก อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ สาย INT ถ้าเป็น INT แบบของแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องออฟอีกทีนึงก็ใส่เซต120ครับ อันนี้ผมจะมี ท่าไม่ตรงอยู่หน่อยนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเซต INT เซต INT ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่า เซตนี้คือเซต INT 120 จุติที่แรงที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าคนส่วนมากมักจะชอบใส่ตี option เป็นออฟเลือด นะครับ หรือว่าถ้าบางคนเอาไปบอดก็อาจจะมี2อีกเซตหนึ่งเอาไปอัพปัญญา อะไรอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องอัพ ทำไมถึงตีบวกออฟเลือดใช่ไหม เพราะว่า หินอย่างแรกคือหินปัญญามันหายากกว่าหินเลือด นี่คือส่วนหนึ่ง นะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ เราต้องการที่จะมีเลือดในระดับหนึ่งในการที่ออก ได้ออกไปทำ damage นะนี่ก็สิ่งส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การที่เรา ไม่เอาแต้ม เราไม่อยากเอาแต้มไปลงเลือด เราหั่นเลือดตัวเองออกไปเพื่อไปลง INT ได้ INT หน้าเพิ่มขึ้นมา มันก็ถือว่ามีผลที่ค่อนข้างดี INT นี่จริงๆ INT หน้า INT หลังจะไม่ได้ส่งผลมากขนาด Attack นะ ต้องบอกก่อนว่ามีแค่ Attack ที่ Attack หลังมันจะดูอลังการงานสร้างนิดนึง มาดูกัน ถามแล้วทีนี้ทำไมต้องมีไฮบริด เพราะว่าถ้าเราเป็นสาย INT เนี่ย เราจะมี INT ค่อนข้างที่สูงนะครับ เราจะมี INT ที่สูง เพราะฉะนั้นการที่เรามี INT ที่สูงเนี่ย เราสามารถใช้ skill กวาดได้ค่อนข้างแรง นะครับ เราสามารถใช้ skill กวาดได้ค่อนข้างแรง แล้วก็ เราสามารถ เล่น sup ได้ เพราะว่าเราอาจจะติดสถานะยากด้วยเพราะเรามีค่า INT ที่สูงนะครับ แต่ว่า พอไม่มีสคริปต์แล้วมันลำบากเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่า สาย INT เนี่ยมันสามารถทำเป็นไฮบริดได้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ สาย INT สามารถทำเป็นไฮบริดได้คืออะไร คือการที่เราไม่อัพโจมตีเลยครับ เราไม่อัพโจมตีเลย เรามีโจมตีสูงแต่เราลง INT อย่างเดียว INT กับเลือดนะ INT กับเลือด หรือบางคนอาจจะอยากลงไวด้วยก็ได้แล้วแต่ว่าถ้ามันปรับไวยากไปไวช้าไวลำบากแล้วแต่คนนะครับ อย่างกรณีของผมอยากจะอัพไวมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าจะได้ set combo กับคุณง่ายๆ แล้วถามว่า มันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วนะสมมติว่าสาย เนี่ย ถ้าผมอยากจะใช้ skill หมู่หาเหี้ยเอาดินะ มานี่สิลูก อ่ะ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ผมให้ดูพวก skill นี้ก่อนแล้วกัน skill กวาดนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นสาย INT กวาดมันก็จะแรงมันก็จะแรงๆหน่อยนะครับ ถ้าเราใส่ attack กวาดมันก็เนี่ยมันยิ่งมา damage ประมาณ600นะดอกแรกมันขีนะครับเพราะว่าผมมีไอ้อันนี้อยู่ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับสาย INT คือสาย INT จะติดสถานะยากหน่อยแล้วก็จะกวาดที่ค่อนข้างดี จะทำแบบทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า สายโจมตีเนี่ย โจมตีแรงพวกที่ตีบอร์ดโลกกันส่วนมากเนี่ยจะบางทีจะเป็นโจมตี pure กันเลยแหละ โจมตีจะเป็นโจมตีแรงๆกันเลยนะครับแต่ว่า สายโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะติดสถานะง่ายนะครับค่อนข้างที่จะติดสถานะง่ายแรงกว่าแต่ว่าติดสถานะง่ายกว่าหน่อยอะไรเงี้ยแล้วสายตีก็คือเขาจะทำหน้าที่ของเขาคือชัดเจนคือ damage อย่างเดียว นะครับ มันก็เลย มีอีกสายหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่เขาเรียกกันว่าสายไฮบริด นะครับสายไฮบริด สายไฮบริดเนี่ยมันดียังไงนะครับสายไฮบริดเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มันเป็นสายจริงๆตัวสายไฮบริดจริงๆคือสาย INT นั่นแหละ แค่ใส่ชุด Attack แล้วก็ใช้ skill ที่สามารถ combo ได้ของสายตีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ skill โจมตีตอนแรกใช้ INT ด้วยใช่ไหมครับ และ Attack หลังมีผลมากกว่า Attack หน้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีโจมตีเลยแต่เรามี Attack หลังที่เยอะ แล้วเรามี Attack หลังที่เยอะ แล้วเรามี ปัญญาที่พอช่วยไปอัดถมๆได้สักหน่อยนึงอาจจะไม่แรงอาจจะเบากว่าสายตีล้วนแต่ว่าก็พอทำ damage ได้ในระดับที่น่าพอใจ นะครับ แล้วก็ติดสถานะยากกว่า หน่อยด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันแล้วกันว่าประมาณไหน เป็น skill ขออันนี้แล้วกันนะครับมันเป็น damage เดี่ยวมองง่ายดี 1,500นะครับ อันนี้คือผมใส่ชุด INT นะครับ ขออีกทีนะครับ 3,000นะครับก็คือขีนะครับอ่ะมาดูตอนผมใส่ Attack ใส่เป็นไฮบริดกันนะครับ เป็นของ Attack นะครับ ตัวก็ทิ้งด้วย โอเคขอเก็บจูล่งหน่อยนะครับรำคาญ โอเค ปึ๊บ มาดูกันครับว่าเท่าไหร่ 3,800 ใช่ไหมตะกี้ 3,800 3,300 อีกรอบ 3,000 กว่าเห็นไหม ดูดิ ว่าตะกี้ขี้หรือไม่ขี้ เห็นไหม 1,900 เห็นไหมครับ แรงกว่าสายอิน400แรงกว่าสายอินล้วน400เห็นไหมครับ มันแรงกว่าสายอินล้วน400เพราะว่าชุด Attack ที่ใส่อยู่ นะครับ ชุด Attack ที่ใส่อยู่ มันทำให้ แรงกว่า แต่ว่าคีมันค่อนข้างจะมากกว่าด้วยเพราะว่าเราใส่เซตคีหลายเซตก็เลยทำให้ สายเนี้ยเป็นที่นิยมเหมือนกันเพราะว่ามันสามารถออกไป combo ได้แล้วก็สามารถ สมมติสาย PVP จะชอบ แต่อย่างแรกอย่างที่ผมบอกทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากความที่คุณต้องทราบก่อนว่า skill ไหนอะไรยังไง คุณต้องรู้ก่อนว่า skill ไหนที่สามารถเป็น skill combo ได้บ้าง Attack combo ได้ อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องอ่านข้อมูลมาระดับหนึ่งที่พอจะทราบนะครับเพราะฉะนั้น ต้องรู้ไว้บ้างจริงๆสองสายเนี้ยมัน ไม่ได้แบบ มันแล้วแต่คนชอบ บางคนแบบชอบแบบแรงสุดกู่สุดกู่มันก็เล่น Attack ไปเลยก็ได้แต่ว่า ถ้าจะ PVP มันก็ต้องแบบมันต้องมีธาตุที่แบบธาตุน้ำหรือธาตุตัว support ที่คอยสลายให้มันออกได้ตีชัวร์ๆนะครับถึงจะดีแต่ส่วนสายไฮบริดนี่สายไฮบริดหรือสาย INT ที่ใส่ชุด Attack เนี่ยแหละมันก็พออยู่ได้ตรงที่แบบว่า มันก็สามารถพอจะออกไปตีเองได้บ้าง ถ้ามันไม่โดนฆ่าซะก่อนนะแต่ว่าสถานะมันก็ติดค่อนข้างที่จะยากกว่าพอสมควร ส่วนคนที่ใส่สาย INT ใส่ชุด INT ล้วนไปเลยเนี่ย อาจจะมีอาวุธตีบวกหินคีถ้ามีทุนนะครับหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆผมแนะนำชุด INT กวาดอีกชุดหนึ่ง ให้ไปพิจารณากันแล้วกันนะครับอันนี้ค่อนข้างจะเป็นชุด Happy Meal ง่ายกว่าหน่อยนึงก็ใส่ไม้เท้าวิเศษสวรรค์นะครับ ใส่เสื้อครับสัก2ชิ้นนะครับกำลังงามแล้วก็ใส่ตาจอมทัพก็ได้ครับแล้วก็ ที่เหลือก็เป็น สัก INT 120ก็ได้ครับใส่เซต INT 120ไป มันจะได้มี INT ระดับหนึ่งที่แบบ ไม่แย่มีโอกาสกวาดและติดคีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่โอเค ประมาณนี้ เนี่ย INT 600กว่าเห็นไหมครับ ต่ำกว่าเดิม101แต่ว่ามีโอกาสคีเพิ่มเข้ามามีโอกาส เพิ่มคีเข้ามาอีกเนี่ย อันนี้ 8% ใช่ไหม อันนี้อีก12 20เห็นไหมเพิ่มโอกาสคี 20% เซตนี้ก็เป็นเซตที่เอาไว้กวาดดีแล้ว เอาไว้ซับก็พอได้เพราะว่า INT หน้าถือว่าพอประมาณ ไม่แย่ เห็นไหม เนี่ย500ตอนแรกอนุละกว่าที่600ใช่ไหมครับนี่เราลดลงมา500เห็นไหมแค่100เดียวลดมา100เดียว ส่วน skill level 1กับเลเวล10จริงๆมันต่างกันไม่มากนะครับ ถ้าแต้มไม่เหลือก็อัพแค่1ก็ได้ไม่มีปัญหา อ่ะมาดูไอ้ skill นี้กัน ตะกี้ถ้าเราใส่เซตนี้ขี่มานะ มา1,400เห็นไหมครับ ตอนที่เราใส่ชุด INT ล้วนๆมัน1,500ใช่ไหม มันก็ไม่แย่ไหมครับ skill บางคนน่ะอันนี้คือต้องบอกว่าบางคนค่อนข้างที่จะ ยึดติดเกินไป กับการที่แบบตัวเองเล่นสาย INT แล้วพยายามมันอยู่ในกรอบมากเกินไปตรงที่แบบว่า อัพ INT ทำไมเราไม่ใช้ skill INT ล่ะ INT แบบ INT จ๋าๆเลยอะไรเงี้ย INT ที่ไม่มี combo เลยอะไรเงี้ย อย่างพวกบอลเพลิงอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ผิดนะจริงๆถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดมันเป็นทางเลือกที่ดีแต่คือ ด้วยความที่มัน combo ไม่ได้ละอาจทำให้เราใช้ตีบอสลำบากหน่อย แล้วก็ แต่ถามว่าแรงไหมมันแรงนะ แล้ว skill พวกนี้มันจะดีชนะพวก skill หลบหลีกด้วย มันก็ถือเป็นข้อดีคนละแบบกันแต่ว่า ในสายตาของผมผมคิดว่า ผมชอบกับการเอาไว้ตีบอสในการเอาไว้ ลงดันหรือการเอาไปลงหออะไรเงี้ยผมชอบที่จะโดดออกไป combo กับขุนมากกว่าผมให้ความรู้สึกว่ามันสะใจกว่าแล้วมันก็แรงกว่าเพราะฉะนั้นผมจะพยายามใช้เป็น skill สาย attack มากกว่า และใส่ชุด attack เอา ประมาณนี้แหละ ผมก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์มากไหมนะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคือถ้าคนที่แบบมาใหม่ๆเลยไม่รู้อะไรเลยอ่ะก็คงจะงงๆแหละแต่ผมอยากจะให้เป็นคลิปที่มันให้ เป็นการตัวเลือกในการช่วยในการตัดสินใจว่าคุณควรจะเลือกว่าคุณจะเลือก เล่นสายอะไรยังไง อย่างที่ผมบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการความเข้าใจของ skill นั้นๆนะครับ จริงๆคลิปเนี้ยมันทำควรจะเสร็จมาแต่เมื่อประมาณ2เดือนที่แล้ว ประมาณ2เดือนที่แล้วแล้วแต่ว่า พอผมทำไปครึ่งทางแล้วผมคิดว่า ที่พูดมา มันก็ต้องมีคนรู้แล้ว มันจะมีประโยชน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำมาแล้วก็ลบบ่อยมากจนแบบ พักเนี้ยต้องบอกพักเนี้ย มีคนมาบอกว่าเริ่มเล่นใหม่ ให้ได้ยินหลายคนนะค่อนข้างหลายคน ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ควรทำไว้บ้าง แต่ถามว่ามันจะมีสาระจ๋าๆไหมผมว่าก็ไม่คนที่เล่นมาปีนึงไงมันก็รู้ทั้งหมดแล้วแหละมันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบถือว่าทำมาให้คนที่ ยังไม่รู้แล้วกัน ว่าสายอะไรเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าบางคนบอกก็จะงงๆว่าไฮบริดคืออะไร สายโจมอัพ skill นี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย สายอะไรอัพ สาย INT อัพ skill ขี่ม้าดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คน นะครับเพราะว่า จริงๆมันเคยมีคน test มาแล้วเกี่ยวกับพวก กงจักรน้ำแข็งที่มันเอาไว้ สาย INT ล้วนอะที่เอาไว้คอมเป็น skill INT ที่เอาไว้ combo ได้ แล้วมีติดสถานะที่ต่อจากหมัดน้ำแข็งกับขี่ม้า สรุปว่าบางคนบอกว่าขี่ม้าแรงกว่า นะครับ เพราะว่า skill ขี่ม้า base มันคิดสูงนะครับ ก็เลย แต่ถามว่าจะรีให้ดูไหมไม่รีอะไม่มีทอง ไม่มีทองนะครับ ทำให้ดูเฉยๆแต่ไม่รีให้ดูนะ ก็ประมาณนี้ จริงๆก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วแหละ รู้สึกแบบ ฝืดๆนึกอะไรไม่ออกจริงๆก็อยากจะทำอีกหลายคลิปนะครับ แต่ว่า เหมือนมันพักนี้มันแบบ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าหมด passion หรือเปล่าหรือยังไงถ้านอก stream นี่คือแบบมันเหมือนเป็นเรื่องประจำวันแต่ว่าพอทำคลิปเสร็จปุ๊บพอผมเริ่มทำไปสักประมาณครึ่งคลิปอะ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนประมาณว่า ลบดีกว่า แล้วผมก็ทำแล้วผมก็จะกด stop เลยนะแล้วก็ลบ อันนี้ก็พยายามไอคลิปนี้จริงๆก็อยากจะลบเหมือนกัน รู้สึกมันไม่ค่อยได้คุณภาพเลยเท่าไหร่แต่คือแบบ อยากทำมาบ่นๆหน่อยแล้วกัน ก็หวังว่าถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวตอบนะครับถ้าตอบได้จะตอบตอบไม่ได้เดี๋ยวบอกเองนะครับถ้าตอบไม่ได้จะบอกไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ อยากให้ เล่น TS คือบางทีอ่ะมันค่ารี status อ่ะมันถูก แต่ไม่ได้ถูกสำหรับทุกคนนะครับมันก็มีบางคนที่เขาเล่นฟรีเขาไม่อยากเสีย บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย89ทองเองปี skill กระจอกจะตายรี status 189 คือบางคนเขาเล่นโดยเขาที่เขาไม่อยากเติมผมเข้าใจมันก็มีคนจำพวกนั้นอยู่เพราะฉะนั้น ควรศึกษาข้อมูลในเว็บให้ละเอียดก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับ จะดีที่สุด โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกัน20นาทีแม่งยาวที่เป่งในคลิปบ้าอะไรไม่รู้นะขอบคุณที่ดูจนจบนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามไว้แล้วกันนะอันนี้ก็มา test ให้ดูเฉยๆว่าสายอะไรยังไงคืออาจจะไม่ได้รีเป็นสายโจมให้ดูนะเพราะว่าทองจะหมดแล้ว เปลืองแต้มรีด้วยรีไปรีกลับมันโคตรเปลืองเลย นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ